Good morning, ladies and gentlemen. We are representative of students from Bua Yai School, Nakhon Ratchasima Province Administrative Organization would like to present moral song for the middle school level. Name the word เปรตสัมภเวสี Please come watch and listen.
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบัวใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอเพลงคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชื่อผลงาน เปรตสัมภเวสี ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
บุญคุณแม่พ่อ ควรย่อยกใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนเขา พระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เนื้อบุญแม่อย่าแต่เจ้าหลงผิด ให้คนบงการชีวิต แล้วบ่คิดพ้อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัว แล้วเจ้าก็มาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ไห้ น้ำตาไหลบุญบุญระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือซ้ำใบลานทรมานอีหลี ปากซ้ำหูเข็มน้อย ฮ้องให้ไผซอย กะบ่มี ไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิ่ง มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสั่นใบลานทรมานอีหลี ปากสอดหูเข็มน้อย ฮ้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิ่ง ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิ่ง
โอเดนอ พระคุณของแม่นี่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด ไผผู้มีใจคิดสิ่งมันผิดขึ้นมาได้ แล้วยังคอยเฮ็ดให้ความเชื่อใจเกิดกับแม่ สัมภเวสีคือกรรมตามไวแท้ มันสิซ้ำบัดเทื่อหลังแท้แล้ว
ขอบคุณค่ะ